ของหนูตอนนี้ขาตึง ขาไม่ได้เป็นของหนูอีกต่อไป ชอบชั้นตาพี่หมิว <laughs> มันไม่เท่ากันนะ ข้างนี้จะเป็น2ชั้น แต่ข้างนี้จะเป็นชั้นเดียว ตาไม่เท่ากัน แล้วข้างนี้ก็จะกลายเป็นตาเล็ก ส่วนนี้เป็นตาโตกว่าข้างนี้ แล้วคนที่หน้าไม่เท่ากันค่ะ สังเกตดีๆ จะมีหน้าข้างหนึ่งป่อง <laughs> หนูเป็นคนที่ทรงหน้าไม่เท่ากัน แน่นอนสิ วันนี้ไม่มี energy เลยอะ ยม ยัมมี่ <laughs> ไม่ใช่ยัมมี่ ยัมมี่ อะไรนะ ยังไม่ได้ดูเลย อุ้ยเผลอกดอะไรอะเมื่อกี้ เผลอกดใจใครอะ ใช่ไหมหนูเผลอไปกดโดนใจใครสักคน น้ำเงี้ยวเป็นฝีมือของคุณน้าค่ะ แต่หนูจะเรียกน้าว่าแม่อะคือติดมาจากพี่อีกคนหนึ่ง เขาเรียกน้าหนูว่าแม่ หนูก็เลยเรียกว่าแม่ อร่อยมาก เป็นรสชาติที่ถูกต้อง แต่อย่างว่านะ แบบรสชาติแต่ละคน ที่แต่รสชาติที่เราชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน <laughs> กลับไปก็ได้กิน พะโล้ก่อนเลย เพราะว่าวันนั้นท้องเสีย เลยบอก เอ้ยไม่ใช่ท้องเสียกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนเสร็จก็กินพะโล้ อีกวันก็ให้น้าทำ น้ำเงี้ยว แล้วก็ไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วก็น้าทำอะไรให้กินอีกนะ ได้สองอย่างมั้ง กลับบ้านไปให้แม่ทำ ต้มข่าไก่ แล้วก็แม่ทำแกงอ่อมให้กินแกงอ่อมหมูให้กิน แล้วก็อะไรอ่ะ จำไม่ได้ว่าแม่ทำอะไรให้กินบ้าง แต่ตอนแรกบอกแม่ว่าอยากกินลาบ แต่ว่าแม่ขี้เกียจทำ <laughs> แม่ก็เลยทำแกงอ่อมหมูให้กินอีกรอบหนึ่ง อ๋อแม่ทำข้าวคลุกงาให้กินค่ะ เพิ่งเคยกิน แต่บางส่วนใหญ่เขาจะใส่แบบพวกเกลือน้ำตาลแล้วก็งาใช่ไหมนี่บอกแม่แม่หนูไม่เอาน้ำตาลแม่ก็เลยใส่แค่เกลือให้รสชาติก็เลยจะแปลกๆนิดนึง แม่ชอบทำลาบอีสานให้กิน ตอนที่อยู่บ้านอะ แม่ทำลาบอีสานแล้วก็ใส่ตับหมูให้กิน หนูเป็นคนหนึ่งที่ถ้ากลับบ้านปุ๊บก็คือ ชอบกินข้าวที่บ้านทำ อย่างเวลากลับเชียงใหม่ใช่ไหมบางคนก็จะแบบเฮ้ยมิวได้กลับเชียงใหม่ได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แน่เลยเฮ้ยมันมีตัวนี้ด้วยเหรอ <laughs> แต่บางคนคิดว่าหนูน่าจะได้เที่ยวเยอะแต่จริงๆไม่ กลับบ้านปุ๊บเป็น introvert ทันทีก็จะอยู่แต่บ้าน ก็จะเจอแค่เพื่อนที่รู้จักกัน เพื่อนเพื่อนสนิท แล้วก็ ไม่ค่อยออกไปเจอใคร <laughs> คือเหมือนเราได้กลับบ้านเราก็อยากอยู่กับบ้านอยากกินข้าวที่บ้าน เฮ้ย มานวดไหล่ให้เหรอ ผู้ดู อยากเห็นซูกัสไม่ได้เห็นหรอก <laughs> ไม่ได้เห็นซูกัสหรอก ซูกัสอยู่กับคุณครูนุ่น ซูกัสไม่ได้นอนกับหนูนะ ซูกัสอยู่กับคุณครู แกงอะไร คือหนู พอมันไม่ได้กิน อะไรแบบนี้นานๆน่ะก็เลย เขาเรียกว่าอะไร ก็เลยกินอะไรที่มันเบาๆแบบไม่เผ็ด แล้ว น้าถามนะว่าน้ำเงี้ยวเผ็ดไหมนะบอกว่ากินได้เอวายังกินได้เลย นี่ก็ถามเอวาเผ็ดไหมคะเอวาบอกไม่เผ็ดค่ะพี่มิว ตอนนี้กินปุ๊บเผ็ด <laughs> เผ็ดของเราไม่เหมือนกัน ไม่เผ็ดเลยแต่หนูเผ็ดนะ กินเผ็ดไม่เก่ง อาจจะไม่ได้กินเผ็ดมานานแล้วพอไปกินปุ๊บมันเลยเผ็ดมากอะเผ็ดชนิดที่แบบ เหงื่อออกแบบ เต็มหน้า แล้วก็ทำอะไรอีก ไม่รู้อะก็คือเป็นการกลับบ้านที่กลับบ้านจริงๆ <laughs> ออกกำลังกาย ซื้อลู่วิ่งไว้ที่บ้าน คิดดูว่าแบบถึงขั้นซื้อลู่วิ่งไว้ที่บ้าน แต่จะ ส่องอะไรดาวพลูโตเหรอ <laughs> บอกแม่แล้วว่าโอ้ บอกแม่แล้วว่าเวลากลับบ้านอย่าพาออกไปไหนเดี๋ยวถ้าจะออกไปเดี๋ยวไปเอง <laughs> เป็นไงคะคลิปเกาหลีเกาใจ จริงๆหนูพยายามตัดนะตัดให้แบบ ไม่ในนี้มัน ในตอนมันอยู่ได้ถึง10 นาทีใช่ไหม แต่ใน อะไรอะ ใน IG มัน <laughs> หลุดไปละ ในอจ <laughs> ในอจมันอันนี้อะ มันอยู่ได้1 นาทีเองปะ ใช่ไหม มันอยู่ได้ถึงนาทีปะ หนูพยายามตัดให้มันแบบ เขาดูแบบ ดูไม่ข้ามอ่ะ <laughs> มันเยอะมากอ่ะ คือต่อไปถ้าสมมติว่าไปถ่ายคลิปอะไรกับน้องหนูจะไม่บอก ทุกคนก่อนเพราะทุกคนกดดันหนูมาก ทุกคนกดดันหนูมากจนหนูแบบ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะตัดยังไงดีวะ <laughs> ต่อไปถ้าหนูไปเที่ยวกับน้องหรือหนูอัดคลิปกันหนูจะไม่บอกทุกคน เพราะถ้าหนูบอกทุกคนปุ๊บทุกคนจะกดดันหนูทันที แล้วถ้าแบบไปเที่ยวด้วยกันจะไม่บอก แล้ว จะไม่บอกแล้วค่ะ ว้าย ให้เห็นอีกทีก็คือลงคลิปแล้ว ไม่บอกแล้ว ไม่งั้นถ้าแบบไปเที่ยวถ้าทุกคนรู้ปุ๊บหนูจะไม่บอกว่าหนูถ่ายคลิปไว้ <laughs> จะไม่บอกเลยว่าถ่ายคลิปอะไรกันหรือไม่ตัดแล้ว <laughs> ไม่บอกแล้วค่ะ โห มีฟิลเตอร์ใหม่เยอะมากเลยอะนี่ไม่ได้เข้ามานานแล้ววะหนูไม่ได้เข้ามานานแล้ว ไม่บอกแล้วไปไหนไม่บอกแล้ว ให้รู้อีกทีก็คือลงแล้ว อุ้ยน่ารักอะ แบบมาใหม่เยอะมากอะอุ้ยอันนี้มันจะต่อยหนูปะ <laughs> กดอะไรอะ <laughs> กดอะไร น้องเด้งเข้ามาอ๋อมาดมดอกไม้เหรอ จะบ้า อุ้ยมีหมูเด้งด้วยเหรอ ยังไม่ได้ไปดูหมูเด้งเลยอะไม่ว่างอะ อุ้ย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  รู้สึกคันหัวเลยเป็นเหา อุ้ยเมื่อกี้กลัวมากอะ มันมีความรู้สึกเหมือนจักจี้บนหัว อย่ามาหลอกถามเพราะว่าหนูไม่หลุด spoil หรอก เสียใจด้วยนะ ไม่หลุด spoil หรอกนะ ไปแล้ว หนูจะไป ไม่บอกดีกว่า <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรดาวตกเหรอ ดาวตกปะ ไปแล้ว ไปดีกว่าค่ะ เผาให้หมดเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายพักผ่อนนะคะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรจุกนมเหรอ ที่เด็กเด็กน้อยดูดปะ มองไม่ทันอ่ะ นั่นจะสิโอ้โห โอ้โหโอ้โห อันนี้คือถ้าส่ง mini heart เวอร์ หนูจะไม่ได้ไปแล้วนะ พักผ่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกัน แต่ช่วงนี้หนูก็หาทำอยู่เหมือนกัน บ๊ายบายค่ะ Good night นะ Good night ค่ะ เจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าว่างไปทำบุญเดี๋ยวทำบุญเผื่อนะคะ ทำบุญเผื่อทุกคนเลย ปีนี้เราจะได้มีความ happy happy ทุกอย่างราบรื่น บ๊ายบาย ขอให้เป็นปีที่ดีนะจ๊ะ <laughs>